iPhone 13 mini อาจจะเป็น mini รุ่นสุดท้ายนะครับของ iPhone พร้อมกับเปิดตัว iPhone 14 Max แทนในปีหน้า Honor อาจถูกสหรัฐแบนนะครับซ้ำรอย Huawei แม้ว่าจะแยกตัวเป็นอิสระแล้วก็ตาม วางจำหน่ายแล้ววันนี้ Oppo A16 รุ่น RAM 4 GB ROM 64 ในราคา 5,699 บาท เอาใจสาย Entertainment เร็วแรงยิ่งขึ้นสนุกทุกการใช้งาน อันนี้คือคำโฆษณาหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก็มาช่วงข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกนะครับ เพิ่งเปิดตัวกันไปไม่นานสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone 13 Series ทั้ง 4 รุ่นนะครับ ได้แก่ iPhone 13 13 mini 13 Pro และ Pro Max นะครับล่าสุดก็มีเบาะแสที่น่าสนใจออกมานะครับว่าเจ้าตัว iPhone 13 mini ก็คือ iPhone mini รุ่นสุดท้ายของทางค่ายเขา Tipster ชื่อดังมีการคาดการณ์ว่า iPhone 13 นั้นจะมีการเปิดตัวทั้งหมดถึง 4 รุ่นได้แก่ iPhone 13 13 mini 13 Pro และ 13 Pro Max ล่าสุดก็มีการเปิดเผยออกมาว่า iPhone ในปีหน้าเนี่ยจะไม่มีรุ่นมินิอีกแล้วนะครับแต่มีโทรศัพท์มือถือ iPhone 14 14 Pro 14 Max แล้วก็ 14 Pro Max นะครับทั้งนี้เนี่ยยังไม่มีการระบุข้อมูลนะครับว่าไอ้รุ่น Max เนี่ยจะมีจุดเด่นอะไรบ้าง ซึ่งก็เหลือเวลาอีกหลายเดือนเลยทีเดียว ก็จะถึงการเปิดตัวนะครับ ก็คือปีหน้าเดือนนี้เนี่ยแหละ ก็มารอดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ Honor อาจถูกสหรัฐแบนนะครับ ยาวไปราว 2 ปีนะครับ รัฐบาลสหรัฐในสมัยโดนัลด์ทรัมป์ได้ใช้มาตรการคว่ำบาตรนะครับกับทาง Huawei ส่งผลให้บริษัทยักษ์ใหญ่ไอทีจากจีนรายนี้เนี่ยได้ผลกระทบอย่างมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะธุรกิจสมาร์ทโฟนและต้องปล่อยให้แบรนด์ในเครืออย่าง Honor แยกตัวออกไปอย่างอิสระเพื่อรอดพ้นจากการถูกแบนนะครับของสหรัฐนั่นเอง อย่างไรก็ดีนะครับล่าสุดเนี่ยความมั่นคงของสหรัฐก็เริ่มที่จะ หมายหัว Honor เอาไว้ด้วยซะแล้วนะครับ รายงานว่าหน่วยงานมั่นคงของสหรัฐกำลังจะเถียงกันว่าจะขึ้นบัญชีดำ Honor ตามรอย Huawei หรือไม่ โดยสมาชิกเพนตากอนแล้วก็กระทรวงพลังงานต้องการให้สหรัฐนั้นคว่ำบาตรทางการค้าของ Honor ในฐานะภัยต่อความมั่นคงของชาติ เนื่องจากเป็นบริษัทที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนเช่นเดียวกับ Huawei ขณะเดียวกันฝั่งที่ไม่เห็นด้วยก็แย้งว่า Honor ไม่ได้มีผลิตหรือวัสดุอุปกรณ์ที่ประกอบนิวเคลียร์ อีกทั้งยังไม่ได้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ใดๆบนแผ่นดินอเมริกาด้วย จึงไม่มีเหตุผลที่จะคว่ำบาตรทางการค้าของทาง Honor นอกจากนี้นะครับการคว่ำบาตรจะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจของอเมริกามากกว่า อย่างไรก็ตามนะครับ ปัจจุบัน Honor ได้แยกตัวอิสระจาก Huawei แล้ว และเป็นกรรมสิทธิ์ของ ZNIT นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ก่อตั้งโดยนักลงทุนที่ได้รับการสนับสนุนจากสภาเทศบาลเซินเจิ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ทั้งนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญบางกลุ่มนะครับ เชื่อว่าที่ Honor เคยเป็นส่วนหนึ่งของ Huawei นั้นก็เป็นเพียงพอแล้วที่จะถูกแบล็คลิสต์ขึ้นบัญชีดำนะครับ ก็เหมือนกับว่าเคยเข้ากับ Huawei มานี่ เพราะนั้นเนี่ยถึงแม้จะแยกออกมาแล้ว อย่างน้อยอดีตก็เคยเข้ากับ Huawei มาก่อนนี่ ก็เลยแบนเลยดีกว่าไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่บางส่วนก็มีการโต้แย้งเนาะเพราะว่าถึงแม้ว่า Honor จะมากับ Huawei จริงๆ แต่ว่า Honor แยกออกมาแล้ว และ Honor เนี่ยไม่มีการผลิตอะไรเลยที่เป็นภัยต่อสหรัฐนะ เพราะนั้นเนี่ยการทำตลาดการค้ากับ Honor ต่อไปนี้ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร และมีผลต่อรายได้ของสหรัฐด้วยเช่นเดียวกัน มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ Oppo เป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนชั้นนำของประเทศไทยนะครับ อวยทำไมก็ไม่รู้ อ่ะ เรากระเถิบคำอวยมาที่ Oppo A16 ดีกว่า ให้ RAM มา4 GB ROM 64 นะครับ เป็นอีกมือถือหนึ่งที่มีการวางขายในประเทศไทยแล้ว ในราคา 5,699 บาทนะครับ ใครที่สนใจโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็ลองไปดูได้ที่ Oppo Brand Shop และรุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวขอข้ามคำอวยแล้วไปหาข้อมูลเนาะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับที่การชาร์จที่เร็ว มี Optimize Night ด้วยก็คือในเรื่องของการชาร์จที่ดีมากขึ้น ประสิทธิภาพที่ดีในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จในเวลากลางคืนก็รู้สึกปลอดภัยขึ้น แล้วก็มี ColorOS 11.1 นะครับ มี System Boot ด้วย ในส่วนของระบบปฏิบัติการก็จะเป็น Android นะครับเวอร์ชันใหม่ เจ้าตัว Oppo A16 จะมาพร้อมกับ RAM 4 GB ROM หน่วยความจำ 64 กล้องหลัง 3 ตัว AI นะครับ เลนส์หลัก 13 ล้านพิกเซล Depth Sensor 2 ล้าน แล้วก็ Macro 2 ล้าน เสียดายเนาะ 5,000 กว่าไม่มี Ultra Wide ถ้ามีก็คงดีเหมือนกันนะครับ และเรากระเถิบมาที่ในส่วนของหน้าจอ หน้าจอตรงนี้มีความละเอียดเพียงแค่ HD Plus นะครับ ขนาด 6.52 นิ้ว ตัวนี้เนี่ยจะป้องกันน้ำด้วย IPX4 เรียกได้ว่าเวลาเราใส่และทำงานมีโอกาสโดนฝนโดนอะไรก็ถือว่าพออยู่ได้นะครับ สมาร์ทโฟนตัวนี้เนี่ยก็เน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการเอามาดู YouTube ดูซีรีส์นะครับ ดู Disney Plus ต่างๆ เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าโอเค ไปถึงการแชทไลน์ตอบแชทนะครับ การเรียนออนไลน์ก็ถือว่าพอได้เหมือนกันนะครับ แต่ในเรื่องของการเล่นเกมก็ถือว่าเล่นได้บางเกมดี แต่ว่าเกมในสเปคแรงๆ ก็คงจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งรุ่นที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็ที่เราต่อไปช่องเราเป็น Facebook Fanpage แล้วปุ่มดิ่งๆไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย